ฉันรู้ว่าฉันก็แค่
สวัสดีครับ Bright AF9 นะฮะ ก็ วันนี้ครับมาถ่าย MV ตัวแรกของ Bright เลยครับ ชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง Say No ฮะ ก็ ตื่นเต้นครับวันนี้มาแต่เช้าเลยฮะหกโมงเช้าโอ้โห มารออยู่คนเดียวครับ <laughs> ที่ทีมงานก็ยังไม่มาเลย มารอก่อนเวลา ตอนนี้ครับถ่ายทำฉากแรกไปแล้วที่สนามเทนนิส โอ้โห แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยครับ มีเหงื่อเพิ่งแตกมาเพิ่งมาตากแอร์ในห้องสมุดครับ เดี๋ยวจะถ่ายที่ห้องสมุดเป็นที่ที่สองนะครับฝากติดตามเพลงอย่าเพิ่ง Say No ด้วยนะครับ ก็เพลงนี้ไปทุ่มเทอย่างมากเลยนะฮะก็รับรองครับว่าถูกใจทุกๆคนแน่เมื่อ เอ็ม วี ออกมาก็อย่าลืมดูกันเยอะๆนะครับ แล้วก็แชร์ส่งต่อไปเรื่อยๆเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเดี๋ยวไว้จะทำอะไรกันบ้างนะฮะ
แม้ไม่ใช่คนที่ perfectly คิดว่าส่วนดีนั้นมีเหลือพอก็อย่าเพิ่ง say no คิดนานๆก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนคอยดูต่อแม้ว่าส่วนดีหายไปหลายข้อ แต่ฉันท้าให้รอและลองคบกันจะติดใจ ฉันมีน้ำใจไว้ให้จนล้น เชิญลองมาค้นกันดูสักหน่อย ถึงแม้ไม่ท็อปคะแนนเต็มร้อยแต่คงไม่น้อยไป ไม่ให้เธอเสียใจแล้วกันยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะเวลาแค่เนี้ยมาตัดสินยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะ no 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 อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดดีดีแม้ไม่ใช่